มาดูกัน อุ๊ย เข้าเลย เฮ้ย หมุนรอบแรก scatter เข้าเลยท่านผู้ชมขาเฮ้ยมันโหดนะ เอาเรื่องนะ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ พูดไม่กี่หยกๆมันเข้าฟรีเกมแล้วอะ มันก็โหดนะ โอ้โห มาเหอะ ขอให้แตกหนักๆ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกม Thai River Wonder นะคะ เกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะคะ เป็นเกมของค่าย PGSlot นะคะ ใครที่สนใจจะมาลองดูก็มาลองดูได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันได้หรือเสียงไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดู ก็เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด นะท่านผู้ชม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ ก็ตอนนี้เรามีสูตรจาวิทแล้วก็กลุ่มวัฒนธรรมนะคะ ใครอยากจะเข้ากลุ่มเรียนจะรับสูตรก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เลยเนาะ สูตรเนี่ยได้ฟรีกลุ่มก็ได้เข้าฟรีนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมเลยดีกว่ามาดูกันนะว่าทุนสามร้อยจะแตกหนักหรือเปล่านะเกมแม่ค้าตลาดน้ำนะท่านผู้ชมไปกดเข้าไปเลย เกมนี้นะคะ ก็ bet ขั้นต่ำก็อยู่ที่หนึ่งบาทนะคะ ก็สูงสุดเท่าไหร่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวขอเล่น bet ยี่สิบแล้วกันเนาะเล่นข้างนอกนะคะ จะไม่ซื้อฟรีเกมเลยท่านผู้ชม ให้มันเข้าเองมากกว่า ถ้าซื้อมันก็ก็ก็กลัวเกลือเออถ้าไม่ซื้อมันก็มันได้เข้าฟรีก็ไม่ต้องเสียตังค์เนาะ ถ้ามันได้ก็ได้ ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ได้เสียไม่ซีเรียสนะ มาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อนนะคะ สัญลักษณ์นะคะ แม่ค้าพายเรือก็จะเป็นสัญลักษณ์ scatter แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลย มันจะมีปลาหมึกย่างมีมะม่วงมีชมพู่นะ กล้วยไม้ ผักกวางตุ้ง มะเขือพวงอะไรวันนี้เนาะ พวกสัญลักษณ์พวกนี้เนาะ อักษรก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม เกมนี้จะมี Y นะคะ ก็จะมีกรอบเงินกรอบทองกันเป็นตัว Y โห Y มีหลายแบบ มี Y สอง Y สาม Y สี่ ก็คือมันจะมาสี่รอบสองรอบสามรอบแล้วแต่นะ Y จะมา อันนี้ฟีเจอร์การหมุนฟรีคือสี่ scatter ขึ้นไปถึงจะเข้าฟรีเกมนะ ซื้อฟีเจอร์ได้ลายทะพันจากซ้ายไปขวานะคะ มาเดี๋ยวเราจะหมุนรอบแรกเลยแล้วกันเนาะ มาดูกัน อุ๊ย เข้าเลย เฮ้ย หมุนรอบแรก scatter เข้าเลยท่านผู้ชมขาเฮ้ยมันโหดนะ เอาเรื่องนะ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ พูดไม่กี่หยกๆมันเข้าฟรีเกมแล้วอะ มันก็โหดนะ โอ้โห มาเหอะ ขอให้แตกหนักๆ โอ้โห โอ้โห ยังไง โอ้โห เออ ยังไง ยังไง เออ งามงาม ทำไมมันเกลือจังวะ อือหือสิบหกบาท โอ้โหท่านผู้ชมเกลือเกลือ เกลือเกิน เกลือเกลือเกลือเกิน อุ๊ยได้อยู่นะ อุ๊ยได้อยู่นะ อุ๊ยได้อยู่นะสองร้อยแปดสิบได้อยู่นะ โอ้โหร้อยหกสิบ ดอกนี้ได้อยู่นะ ดอกนี้ร้อยยี่สิบได้อยู่นะ ได้เคมาอยู่นะ โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้สักบาทนะมันก็ได้อยู่นะ โอ้โห รางวัล mega super mega หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบอีกสองรอบที่เหลือจะเป็นยังไงมาดูกันโอ้ นึกว่าสิบบอลลอดนะนี่ โอ้โหตรงนี้ โอ้โห สวย สวย โอ้โหงามงาม โอ้โหงามงามหกสิบสี่ สวยนะ แต่ก็เรื่องอยู่เงินรางวัลเมกะนะเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ โอ้โห มา เดี๋ยวเราจะปรับ bet เป็น bet สามสิบดูหมุนเลยมา โอ้โหสิบบาท โอ้โห scatter มาแล้วหนึ่งตัว วายมาพร้อมป้าทีโด สามร้อยหกสิบหก โอ้โหสี่พันเฮ้ย มันเวอร์ไปเฮ้ยมันแตกจริงนะ โคตรสุด โอ้โหเล่นข้างนอกยิ่งเวอร์ อุ้ยตัวแพงเนาะมันก็ต้องแตกหนักธรรมดา รางวัล mega โอ้โหระดับ super mega อย่างโหดนะใครที่อยากจะมาลองก็มาลองดูได้ด้วยพี่น้อง โหดจัดๆนะสองอ่ะห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่จุดห้าสิบสตางค์นะคะ ก็โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้พอก่อนเด้อเอาเงิน เจ็ดพันหกร้อยแปด บาทกลับไปก่อนเด้อก็ถือว่าแม่ค้าตลาดน้ำแจกดีนะคะท่านผู้ชมไม่เกลือไม่เกลือก็ใครอยากจะมาลองก็มาลองดูได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันถือว่าแตกโหดนะเกมแม่ค้าเนี่ย แบบว่าเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งสองนิ้วโป้งเอาไปเลยอย่างนี้นะเออขอตัวลาเหมือนเดิมเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย